<laughs> ไอ้ part
That island is as good as mine.
สิบ หกอะไรนะ สิบ ห้าจุดหนึ่ง
No one's gonna stop.
นั่นล้อเล่นนะครับ โทษที โทษทีนะ sorry ครับ โอเค อันนี้มาจริงๆแล้วนะครับ part สิบหกกันนะครับ ไปที่ Charlie Camp เลย Charlie Chaplin Camp นะครับ มา ได้ข่าวว่าต้องอ่าต้องลุยกันยาวแล้ว part นี้ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเตรียม อ่า อะไรนะ คลังแสงอาวุธไปให้พร้อม เอ้ย signature weapon อะไรอะ cannon มึงปืนหรือกล้อง กล้องถ่ายรูปเนี่ย cannon โอ้โห แล้วขาย สองพัน กว่าบาท ใครจะมีปัญญาซื้อครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน Assault Rifle เป็นอันนี้ก่อน เพราะว่าเนื่องจาก เนี่ยเราไปซน <laughs> เราไปซนเปลี่ยนเป็น อาร์ พี จี มาทั้งนั้น เดี๋ยวไม่มีปืนกลใช้ครับ อ่า snipe snipe ก็อันนี้ เอ่อ ตกแต่งนิดนึง ใส่ High Power เอาเป็น High Power Scope โอเค แล้วก็เป็น นี่ครับ เก็บเสียง เยี่ยม ทีนี้ก็ได้ลุยอย่างเหมาะเจาะแล้วใส่ยังวะ โอเคใส่แล้ว อ่ากระสุน เอ้ย เดี๋ยวขายของก่อน ตังค์ไม่งจะไม่มีอยู่แล้วเหลือหกร้อยเอ้ย หก อ่า มีอยู่เจ็ดร้อยแล้วครับ ซื้อกระสุนจะเหลือสี่ร้อยเอ้ย แต่งเติมได้อีกอันนึง ใส่นี่เลย ที วี พูล Tonight magazine เยี่ยมอันนี้ก็ยิงได้ต่อเนื่องขึ้นครับ แหม อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้น อืม แล้วยิง แล้วออกทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เอาไม่ได้ มึงไม่มีประตูสีดงสีแดงก็เปิด เปิดประตูไม้ซะเลย โอเค รู้สึกว่าเราจะนัดแซมมาที่อันนี้วะ มาปลด เอายิงไม่ถึงเหรอวะ จะมาปลดอะไรอะ communication เขาเรียกว่าอะไร ปลดระบบการสื่อสารของฐานทัพของ Hoyt นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนของ Hoyt ก็จะติดต่อสื่อสารกันไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะ win นะ โอเคอะโอเคอะเออ เดี๋ยวเอ้ย ก่อนที่จะ win นี่เราต้องไต่เขาอย่างลงอย่างมีระเบียบ
All right,
เฮ้ย
time to unplug Hoyt's phones.
ได้เวลา unplug เฮ้ย กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงมึงจิมหายแล้วอ้าวเสือ ไอเสือ ไอเสืออ้ายโอ้โหรับรองได้เลยนะ ถ้าไอเสื้อเหลืองเนี่ยมึงเลี้ยงเสือไว้หลายๆหลายหลายหลายตัวนะ มึง win กูไปนานแล้วครับแหมเรามี ซี โฟ อยู่ โอ้ไม่ไม่ได้อ่านซับเลยทีนี้ โอเค ขึ้นตรงนี้แล้วกันครับ เอาง่ายๆว่าเราน่าจะมาป่วน เรา น่าจะมาพังระบบ communication
This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform's gonna help.
ตรงนี้น่าจะ เป็นพื้นที่เฉพาะ อืม ไม่คิดว่าเราจะต้องมาอยู่ที่นี่ ฉะนั้นก็แม้แต่มียูนิฟอร์มก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ฉะนั้นเราต้องฆ่าแบบไกลๆนะครับไอ้หมอนั่นยิงหัวตายวะ อืม snipe แรงขนาดนี้มันต้องตายเดี๋ยวครับ ได้ทั้งสองร้อยห้าสิบหลับ มีอีกเปล่านั่นข้างบนครับ หายใจเข้า Headshot หมดยังวะ ลักษณะ เฮ้ย มึงยังเห็นศพกันนะเว้ย นั่นกูเห็นแล้วเลเซอร์ มึงจะเล็งทำว่าแสงเลเซอร์อะไร ฮะ หมดยังจะได้เข้าไปอย่างปลอดภัย เอ้ย มีอีกว่ะ โอ้ยไอหมอนี่ อย่าก้ม ให้กู เอ้ย ชิบหายแล้วไม่โดน เฮ้ยมันจะรู้ว่า เอ้ย ยิงหลัง มันไม่ตายวะ อีกที ไม่ตายเว้ย ชิบหายแม่งรู้แล้ว แม่ง แม่งเห็นแล้ว โอ้โห กว่าจะ headshot ได้ เย็ดเด้ นั่นแม่ง เรียกพวกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้อยู่ในช่วงเวลาของการ อื้อ แม่งเยอะเลยทีนี้ มึงเยอะเลย มึงเยอะเลย เฮ้ย อื้อหือ โดนด้วย โดนคนขับปะวะ แหม มันยิงไม่โดนคนขับอะเสียใจอะ มึงจะหลบทำไมวะ แม่ง เดี๋ยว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 เออ ยิงหัวไหล่ ยิงหัวไหล่ ไหล่แตก ไหนวะ อยู่ไหนมึงเนี่ยเอ้ย อืม มึง เออเออเออ อยู่บนรถเหรอ มึงอยู่บนรถ อยู่บน อุ้ย อืม นาสั่น นาสั่นมันเล็งไม่ค่อยจะโดน เอ้ย โอ้โห ลืมดูเลือดเลย ลืม ลืมดูเลือดเลยครับ อีกสองตัวอยู่ข้างหน้าเรา ตรงไหนมันวะ เฮ้ย มีคนอ้อม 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 เฮ้ย เด็ดเด็ด นั่นไง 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 เออ headshot อยู่ด้านล่างเหรอวะ ข้างล่าง อ๋อ มันมีชั้นล่างอีกนี่หว่า ก็ว่างมองไม่เห็น เอามึงก่อนแล้วกัน ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลังพุ่มไม้ดิวะ แหม ชิงพื้นที่เหรอ แม่งเล็งไม่เห็นแล้ว เอ้ย เหมือนมีอะไรอยู่ข้างๆ ข้างหลัง ชิบหายแล้ว ใจเย็น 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 กูเปลี่ยนปืนก่อน อื้ออื้ออื้อตาย ใครเขาเล่นระเบิดวะ ใครเขาเล่นระเบิดวะฮะ มึงอ้อมเหรอ มึงอ้อมเหรอ มึงอยู่ในนี้ใช่ไหม อยู่ในนี้ใช่ไหมเฮ้ย พัง พังแล้วมึง แหม เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับ Jason พังไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ย เอายิงข้างล่าง กูไม่ยิงข้างบนทำไมวะ โอ้ ตายแล้ว หมดยัง ถ้านางจะหมดแล้วครับ แหม ระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดนี้ เฮ้ย เก็บ ตู้เย็น อันนี้ อืมพัง กูพังก่อนเลย นี่แหละทางเข้า อะไรเนี่ย วางระเบิดอะอืม ไดนาไมต์ โอ้โห กูไปไกลเลยทีนี้ กูถอยห่างไกลเลย อื้อ
Yes!
yes Jason บอก yes enter to bunker ไปเลย เอ้ย มึงเก็บอะไรมา กูใช้ไม่เป็นสักทีเลยเนี่ย เราขอลองใช้ น่าจะเป็นคลิกขวาปาแล้วคลิก คลิกซ้ายปาแล้วคลิกขวาแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงไม่ตายแล้วระเบิดมึงไม่มี แหม ไม่มีอานุภาพเลยเนี่ย เออ ปาปา เอามึงก็อ๋ออยู่ข้างหลังกูตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย ก็เอ็งแม่งปะอืมเอาไปแดก เอาไปแดก สองเม็ดด้วยกัน อ่า ร้อน ยังยัง ยังยังไม่หมดยัง อย่าแอบอยู่วะอย่าแอบอยู่วะ อืม ไม่ตายใช่ไหมมึงไม่ตายใช่ไหมเอานี่ไปกูนับวิเลยเฮ้ยคนระเบิดไปแล้วเออ กระเด็นกระเด็น แหม่แถวนี้ไม่มีแป้งเย็นซะด้วยมันร้อนนะเนี่ย เออ มีให้เก็บอีกวะเนี่ย อยากใช้อยู่เหมือนกันนะไอ้ระเบิดปลาแล้วกดเนี่ย น่าจะสนุกดีเหมือนกันนะครับ โอเคเฮ้ยอืม med kit เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะมึงเยอะเหรอฮะอืมอืมอืม แดก นี่ครับสิบสองนาฬิกามีหลายตัวด้วยกันฉันกูนับวิแล้วปลา เออโอ้โหมันติคิว ตายไหมเฮ้ยอะไรโอ้โหแม่ง อือหือ พังกันพอดีแม่ง อะไรไม่รู้แม่งลอยมาแม่งมีสองตัวอยู่นี้ครับ ปาระเบิดดีวะ ไม่ดีครับไม่ดีครับมันจะเปลืองโดยใช้เหตุ เปลืองโดยใช้เหตุ เอาเอาเอาพึ่งตายเอา โอ้ความรู้สึกช้าเนี่ย โอ้โหแม่งบานเลยครับอันนี้ต้อง มึงจะถอยหลังเลย moonwalk เออ moonwalk กันทำไม ไม่แห่ อยู่ดีไม่ชอบอยู่ดีไม่ว่าดี ที่แคบงี้มันเหมาะกับการปาระเบิดมากเลยเอ้ยเอ๊ะ มึงหลบวะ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 เฮ้ยแม่งอันอะไรเนี่ยเออโอ้โห โอ้โห เซียนเซียนกูดึงเซียนก่อนโอ้โหเยดเด้ เยดเด้แม่งปลาเอาเอาเอาตังอ๋อเอาตังก่อนครับ มึงปลาโยนถังแล้วโอ้โหแม่งตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชมครับต้องอย่างนี้เลยครับเฮ้ย เออตายยัง ไม่ตายด้วยเว้ยเอาไอ้นี่แล้วกันระเบิดตาย ยิงอัดเอ้ยเอ้ย ถังมันจะระเบิดปะเนี่ยเหมือนเมื่อกี้อีกแม่งอะไรก็ไม่รู้ เออเออกระเด็น เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแลมโบ้แหมกูไม่เล่น Sniper Elite อยู่นะเว้ย ข้างบนแล้วครับ reload อะไรให้พร้อม อืมโดด้วย ไป plant วางระเบิดไว้ที่ device โอเค
Thing is huge.
เฮ้ย
Better have enough explosives.
ตรงนี้มันใหญ่เหลือเกินน่าจะใช้ระเบิดก็น่าจะพอมั้ง มีคนอยู่ครับน่าจะเยอะพอสมควร <laughs> ฉะนั้นอุ้ยโอ้โหแม่งเห็นอย่าเห็นนะเว้ย headshot อ่าเอาเพื่อนมึงไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น แต่ยิงทีต้องกั้นหายใจทีครับ แหมเป้าจะได้นิ่ง ทำไมเหมือนเห็นเลเซอร์อยู่แถวนี้วะ ได้ยินเสียงหมาเนี่ยเอ้ยเลเซอร์ทางนี้หรือว่า มึงหลบอะไรตรงนี้วะ หลบวะมึงหลบวะ หลบวะ เออเออเอาไป เดี๋ยวหาหมานะครับแหมกลัวหมาเป็นพิเศษ นั่นไงหมา ยิงซอกคอหมาเลยนะครับ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่าดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมา นะมันก็อันเดียวกันนี่หว่า จะหมาหรือคนเอ้ย
You're about to have zero bars, Hoyt.
โดของ ไม่เอาดีกว่าแกต้องเริ่มนับศูนย์ใหม่แล้วล่ะนับต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่แล้วล่ะหอยเอ้ย ฉะนั้นกูจะวาง ระเบิดตรงนี้
Sam, that's it. The C four's in place.
แซม
Where are you?
วางระเบิดแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย อืมป้องกันระเบิดไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปโอ้โห รีบๆมาเลยมึงรีบๆมาไอ้นี่ไว้ไว้ผมเหมือนวาดเลยโอ้โหมึงเยอะ โอ้ยเยอะไปว่ะชิบหายแล้วอันนี้แล้วกัน อืมจะหลบเหรอจะหลบเหรอหลบได้เปล่าหลบได้เปล่าโอ้โหพังพัง ไฟไหม้แล้วไฟไหม้นะครับ กระสุนจะพอวะ แม่งนานแน่เลยแซมแม่งกว่าจะมาแซมแซม โดนวะโดนโอเค multi-kill อะไรมันระเบิดแล้วประทัดอะไรเนี่ยโอ้คลังแสงเหรอ ชุดขาดเลยไหม ชิบหายแล้วอย่ามีนั่นไงตัวใหญ่วะ อีห่าเอ้ยแม่งตัวใหญ่อืมยิงอัดซอกยิงอัดซอกแม่งตายแต่ตัวเล็กอีตัวใหญ่แม่งถึกชิบหายแล้ว กระสุนก็จะจะหมดแล้วครับเนี่ย เอ้ยอย่ามาเยอะใครแม่งอยู่ตรงนี้วะฮะเออยิงอัดหน้า อืม แม่งตายยากมึง Die Hard เหรอ ทำไงดีวะเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงคอปเตอร์ ของแซมหรือของใครวะ เอ้ยเอ้ยของแซมนี่หว่า เออหมุยแม่งกระสุนจะหมดแล้ว มึงเอ้ยเออกูเน้นระเบิดกูเน้นอืม multi-kill กระจายมึงกันทีเนี้ย โอ้ยมันลำบากลำบนงี้แซมมึงรีบจอดเลยกูได้ไป เร็วๆดิวะ Prevent enemy from discharge ไปเร็วไป ขึ้นแล้วโอเค กูลืมดูเลยว่าคนขับเป็นใครแซมหรือใครวะ แน่ นั่นไง มึงเตรียมตัวเลย ต้องกดระเบิดแล้ววะเนี่ย ระเบิดไอ้เสาสัญญาณเนี่ยครับ โอ้ยแม่งเยอะว่ะ คลิกซ้าย detonate เออ เหมือนคริสต์มาสในเบอร์ลินเลยอ่ะโอ้ยมันแหลมเหลือเกินเนี่ยมันสวยงาม ขนาดนั้นเลย
I can handle it.
เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับภารกิจแรกในการทำลาย communication ของหอย อันที่สองรู้สึกว่าจะไปอะไรนะไปพังคลังเชื้อเพลิงครับเท่าที่ดูจากจากที่มันคุยกัน นั่นไงไปเจอกันที่ Fuel Depot นะเราไปสนุกกัน Here we go jump เสร็จแล้วให้กูจำเลยนะ โอเค ได้โดดแล้วครับ Paint in Black เรียบร้อย ใครเขาโทรมา เอ้ย เดนิส Jason
Dennis, I found my brother.
เดนิส ฉันเจอน้องชายฉันแล้ว
He's alive.
เขายังมี ชีวิตอยู่
I have a plan to kill him.
แล้ว Hoyt ล่ะ
He has my brother.
อืมฉันมีแผนว่าจะฆ่า มัน
Riley needs my help.
ไลลี่กำลังต้องการความช่วยเหลือ Jason นายเป็นนักรบแห่งรักญาติแล้วนะ นายต้องทิ้งอดีตไป เรื่องครอบครัวจะทำให้นายอ่อนแอรู้เปล่า
He's my brother.
แต่เขาคือน้องชายฉันนะ จำไว้ เราก็คือครอบครัวนายเหมือนกัน อะไรมึงวะ กูจะช่วยน้องชายกูก็ผิดอะฮะ แหม กูดึงล่มเลย Go to talk Sam เอ้ย Go talk to Sam แซมอยู่ไหนครับ ไกลปะเนี่ย โอ้ กูดู map ก็ได้วะ โอ้โหแม่งยังไกลเลยครับ กู warp แล้วกัน โอเค Delta Camp ไป มีตู้ มีตรง มีตู้ โอ้โห ไม่มีด้วยครับ กระสุนกูใช้แค่นี้เหรอ ดู skill ก่อน โอ้โห มี skill ให้อัพถึงเจ็ด point ด้วยกันครับตอนนี้ท่านคุณผู้ชมครับ อัพอะไรดีวะ เอ่อ Field Surgeon เอ่อ อันนี้แล้วกันทนต่อไฟ อันนี้ diving คงไม่ต้อง Field Medic นี่ ใช้ medkit แล้วเพิ่ม สี่ช่องอะไรก็ว่าไป เอ่อ พอมี point เยอะแล้วแม่งไม่รู้จะอัพอะไรเลยครับ อันนี้แล้วกัน อืม มันจะได้เป็นตัวต่อไปที่ เอ้ย Jungle Run เอานี้แล้วกัน อืม Move Faster เวลานั่ง Stone Wall อันนี้แล้วก็หมดแล้วนี่หว่า แม่งเอ้ย ไป แซม เฮ้ย มีป้อมปืน มีป้อมปืน กูเล่นก่อน ขอเล่นก่อน ปลดปล่อย ปลดปล่อยอารมณ์ไปกับ X Roll On โอ้ยมีรถ แหม ขับรถเลยครับ ขับรถอีกแล้วเหรอ เป็นรถแม่งยากขึ้นมาบนรถเลยเนี่ย จอดไว้นานแค่ไหนเนี่ยลากขึ้นแล้ว ไป แหมมีวิทยุด้วย โอ้ยจะถึงแล้ว แซม แซม โอ้ย แซมบอกมึงมาดีๆก็ได้ เฮ้ยทำไมทำหน้าเครียดกันนะ
Tools of the trade?
เป็นไง
Party favors.
Party Favor
I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time.
ฉันรอที่ จะ ระเบิด ไอ้ที่แห่งนี้ มานานแล้ว เหมือนที่ชาวอเมริกันพูด
Sam, you're American?
แซม มึงเป็นอเมริกันเหรอเนี่ย
Yeah. My father was in the Navy SEALs.
ใช่ พ่อฉันอยู่ใน
I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland.
นาวีซีลเนี่ย ฮะ ฉันก็ เกิดใน เท็กซัสจากนั้นเขาก็พากลับ
Oh, Uncle Sam.
ไปที่ดัชแลนด์ โอ้ ลุงแซมฉันเข้าใจ
Yeah.
แล้ว
One of the founding fathers, I say.
นะ ทำไมต้องสักแมงมุมที่แก้มด้วยวะ
You might want to look that up.
เฮ้ยจะไปกันหรือยังครับ
Forget it. Let's put some candles on this cake.
ช่างมันเถอะอ่า เราไปจุดเทียนเค้กวันเกิดกัน โอ้โห มึงแบกอะไรไปวะเนี่ยให้กูขับเหรอ โอ้ยแซม กูไม่รับรองชีวิตนะ ถ้ามึงให้กูขับเนี่ยฮะ กูขอรับ อุ้ย
Drive to the oil reservoirs.
อะไรระเบิดวะ ไปที่นั่นไง โรงน้ำมัน อืม Fuel Depot อุ้ย เข้าไปเลยเหรอ กูทะลุเลยนะ กู กูทุละเลยเนี่ยวิทโอ้โหวิทคลิกกูชนแล้ว กูไม่เลือกหน้า กูไม่เลือกหน้า จะเค้กเค้กหน้าไหนกูก็ชน เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูถอยก่อน ถอยก่อน กูชนในนี่ก่อน ขอ ให้โอกาสฉันได้พังไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวแม่งเรียกพวก มึงจะชน มึงจะอะไรนักหนาวะฮะ ชนแม่งไงชนเลยแซมมึงยิง มึงยิง อืมมึงยิงให้พังเดี๋ยวเออ นั่นแหละ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดใช่ไหม ยังไม่หยุดใช่ไหมฮะ หมดยัง <laughs> หมดยังไม่ยังบูแล้วตอนนี้ครับ อืมจิบหายลงมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ลงกันเลย เข้าไปตรงไหนครับ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย โอ้ยไอ้ ไอ้แน่น มึงแน่นเหรอ มึงแน่นเหรอ เออผมแม่งถือนานไปจิบหายแล้ว พัง พัง มึงพัง อืมอืม มึงตายดิวะ แม่งตายยากจังไว้นี่แม่ง โอ้โห ยิงอัดยิงหนักมึงหนักเหรอ เอามีดฟันแล้ว มีดฟัน มึง take down ดิวะ ชิบหายแล้วเลือดจะหมด เลือดจะหมด เฮ้ย มึงจะเดินผ่านเดี๋ยว เอาหากูไม่เจออีก อืม ปัญญาอ่อนอีก แม่งเอ้ย เออ แซมแม่งช่วยยิงหน่อยก็ดีนะ หมดยัง เออ โอเค หมดละ แล้วมันให้กูไปไหนเนี่ย รถ เดี๋ยวพาแซมออกไปก่อนครับ แซม ถอย อ่าแม่ง กระสุนฝั่งที่แขน ทำไมมันถอยไม่ได้วะ มันติดอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว รถแม่งติดงี้จะพาแซมออกมาได้วะ แล้วมันจะมาทำอะไรให้มันระเบิด ปั๊ม ระเบิดปั๊ม เอาแม่งเข้าตรงนี้ไม่ได้อีก โอ้ ตายแล้ว เข้าทางไหนได้บ้างเนี่ย ไม่ได้ด้วย ตรงนี้ไม่ได้ เข้าทางนี้ละกัน เข้าได้ป่ะ โอเค ไป วางไดนาไมต์เหรอ ยิงไม่ได้ <laughs> ให้วางไดนาไมต์นี่หว่า โอเค ไป โอ้ยแม่งมีเวลานับถอยหลังไม่ให้กดเองวะ ชิบหายแล้วแล้วรถแม่งพาออกไปไม่ได้เนี่ย เอารถออกไปไม่ได้ทำไงดีวะเนี่ย อื้อเฮ้ยแม่งกระสุน จะหมด อืม สังกะสีทับผัวตาย สังกะ สังกะสีทับผัว อย่าผัวนะ สังกะสัวทับ เอ้ย มาเป็นคันรถแม่งสองวีแล้ว เออ โอ้โหแม่งพัง แซมเป็นอะไรปะเนี่ย ระเบิดแล้วมันน่าจะขับออกไปได้มั้งเนี่ย ขับมาดิวะ ถอยดิ เร็วๆ เออได้แล้ว ได้แล้ว โอเค อ่า checkpoint สักครู่ครับ เป็นไงล่ะ ทีนี้มีคนโทรมาจริงเลย โอเค พร้อมแล้ว กูลุยยาวแล้วทีนี้ ปิดโทรศัพท์แล้ว จังหวะนี้ครับ ไป อย่าเยอะ อย่าเยอะ ขอร้อง โอเค ไปอันที่สอง ไปต่อแล้ว ชน หลบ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  พี่มันซิ่งน้อง พี่มันคนมันซิ่ง โอ้ ตรงนี้เลยเหรอ กูจอดตรงนี้นะแซมนะ ช่วยกูยิง โอ้โห ข้างในแม่งบานเลยว่ะ มึงยังจะเรียกพวกอีกนะยิดเท่ โอ้โหปาระเบิดเข้าไปได้เปล่าเข้าไปแล้ว เออไม่โดนใครเลยเว้ย แม่งตรงนี้มันอ้อมเข้าได้วะ ไม่อยากเข้าทางนั้นเลยครับแม่งสงสัยต้องเข้าอ่ะแซมมึงยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ๋อข้างนอกโอเค เออโอ้โหมันมีไอ้แน่นอีกแล้ว อุ้ยเออ โอ้โหสาดหัวไปเต็มแม็กมันยังไม่ตายเลยครับ โหอะไรวะเนี่ยมึงอะไรเนี่ยมึงสไลด์เหรอสไลด์เหรออ๋ออ๋ออ๋อข้างนอกข้างนอกกูจัดมึงก่อนแล้วกัน เออเออเฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอของแล้ว ไม่ใช่เก็บมาเออโอเคมึงแน่นใช่ไหมมึงแน่นมากใช่ไหม มึงแน่นมากใช่ไหม มึงเอาไอ้นี่ไม่แดกเออมันติคิวเออ ไม่ได้หรอก ในเมื่อยิงธรรมดาไม่ตายต้องใช้ Exclusive กันหน่อยครับ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เข้าไป อะไรวะอดหล่อเลยจะเข้าไป take down หน่อยแหม โอเคเฮ้ยนั่นหืมไฟไหม้ เข้าไปวางระเบิด อืมไกลบ้างโอ้โหข้างใน โอ้แล้วขาออกนี่แม่งพอวางระเบิดปุ๊บเดี๋ยวไม่ต้องมาแน่เลยเนี่ยอืมนี่โอเควาง เยี่ยม กูว่ามันต้องมาผมว่าไม่ต้องนั่นไง โอ้ยสิบหกวิกูจะทันไหมเนี่ยแซม แซมกูต้องพาแซมออกไป ชิบหายแล้วสิบ เก้า แปดโอ้โหแม่งกูยิงถังแซม แซม สามสองหนึ่งเออโอ้โอ้ย best day มึง best day อะไรตอนนี้ ไประเบิดอันต่อไปได้แล้ว โอ้ยแม่งเยอะเหลือเกิน แม่งเยอะเหลือเกิน so many แม่ง so many เลยกูลงก่อนอุ้ยไม่น่าลงไงตอนนี้แม่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วยิงเอ้ยกระสุนตายห่ากูตะกูกูกู เน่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 ตายพร้อมแซมแล้วเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอมาถึงไม่ให้กูไปเลยโอ้โหกูต่อเลยใช่ไหม This is best of my life เหรอ ฮะ Go to next bomb ไปทีนี้กูไม่ลงแล้ว ทีนี้กูไม่ลงแล้วครับตรงนี้ไม่ต้องมีรถมันนั่นไงแม่งดักหน้าดักหน้าฮะดักหน้าฮะกูขับอ้อมมาทีเนี้ยกูขับอ้อมแล้ว กูขับเพียดาแล้วครับ อืมต้องเอากระสุนออกด้วย แซมกูเห็นตูดมึงแล้ว แซม มึงยิงเลยมึงยิงเลยกูขับให้มึงยิงนะทีเนี้ยกูไม่ลงไงทีเนี้ย ลงก็ได้วะ แม่งต้องไประเบิดข้างในเนี่ยครับ ยินระยำมากเป็นอะไรที่ระยำมาก เฮ้ยไม่มีใครแล้วว่ะโอ้โหแหลมเลยแหลมเลยไปอืม ไป ไหนวะโอเคข้างใน ปั๊ม ปั๊มมึงเยอะเหลือเกินนะอืมวางแล้วเดี๋ยวไม่ต้องมีคนมานั่นไงเรารีบไปแล้วกูรีบไปทีนี้แซม แซม รอกูด้วยโอ้โหอืม เออเออมึงถือ อาร์ พี จี เหรอ โอ้ยแม่งชิบหายแล้วไปไปไปเจ็ดหกห้าสี่โอ้ยแม่งระเบิดหลายที่นะเนี่ย กูขับมือเดียวกูขับมือเดียวกูกัดกระสุนอยู่ เออ มึงฟันเหรอมึงสนุกขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่หนุกด้วยเนี่ยคนคนขับเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้ย อีกที่เดียวเหรอเนี่ยอีกที่เดียวเว้ยอีกที่เดียวโอ้โหแม่ง ยิงเหรอมึงยิงเหรอ อาร์ พี จี เหรอ โหแล้วถ้าลงตรงนี้แซมมันจะตายวะชนก่อนแล้วกันชนก่อนแล้วกัน หมดยังหมดยัง โอ้โหแม่งตูดอะแซมตูดมึงอะหดตูดหน่อยแม่งเอ้ยกูจะดูกระจกหลังกระจกหลังก็ไม่มี ทำไงดีวะลงแล้วกัน ยังไม่ลงเดี๋ยวขับไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้ตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้ โอเคลงนี้นะแซมนะเออมึงมึงแอบมึงแอบวะมึง มึงแอบเหรอเอาไม่กระสุนหมดอืม take down take down กระสุนหมดพอดีครับ มึง อืมเอาแซมมึงแย่ง แซมมึงแย่งผลงาน เข้าไปข้างในเนี่ยเอ้ย ทำไมมีอีกตัวหนึ่งแม่งเกิดตรงนี้วะ ถ้าให้ถ้าให้อนุมานเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวใหญ่น่าดูครับมันน่าจะเป็นของมันน่าจะแน่นอยู่ครับ <laughs> มันเกิดมานั่นไงแม่งมึงถือปืนไฟหรือเปล่าปืนไฟหรือเปล่าปาดคำชิงได้สวยตายยัง ยังไม่ตายยังไม่ตายเหรอฮะ ไม่เงย เอาไปอีกดอกเอาแม่งล้มอยู่นี่หว่าล้มอยู่ take down ได้ไหมเนี่ย take down ได้ไหม take เต็มนมอะ heavy beat down สุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วโอเคแซม แซม กูขึ้นตรงนี้แล้วกัน โอ้ยไม่มี อาร์ พี จี ให้เล่นมี อาร์ พี จี ให้เล่นกูเอามาแล้วกันทีนี้แม่งสิบวิสิบวิชิวๆยังชิวอยู่ยังชิวอยู่แปดเจ็ดกูไม่ชิวแล้วกูไปแล้วแซม แซมรถมึงจะพังหรือเปล่าเนี่ยอีกสองหนึ่งเออมันระเบิด อืม มึงจะฟันจะฟันไปถึงไหนวันมอเอาที่สุดท้ายเหรอ เมื่อกี้ก็ที่สุดท้ายไม่ใช่หวะแม่งเอ้ย โอ้ยข้างหลังแม่งบานแล้วถ้าดูจุดสีแดงในแมปนี้แม่งบานแล้ว เออเออถึงแล้วเอาแม่งมีรูปรถแม่งให้เอารถไปจอดก็ไม่บอก แม่โจ จอดแล้วทีนี้เอาจอด จอด โอเคว่าไงแซม มึงลงไปไหนอะ Man the machine gun เล่น machine gun ไว้เดี๋ยวฉันจะไปข้างใน machine gun มันขึ้นไงมันต้องขึ้นรถก่อนแล้วกดตัว C ไหมวะ อ้าวไม่ได้ด้วยแซมมึงเข้าไปทำอะไรอะ มึงทำอะไรมึงวางระเบิดเหรอ แล้วขึ้น ขึ้นปืนกลยังไงวะ แซมสอนกูก่อน อะไรของอุ๋ยแม่งมาแล้ว man the turret ขึ้นไม่ได้หรือว่าต้องขึ้นตรงนี้วะเอาไม่ขึ้นตรงนี้ก็ไม่บอกชิบหายแล้ว พยายามแล้วแม่งมาแล้ว อุ้ยแม่งเยอะเยอะเหรอเยอะเหรอกูมี machine gun แล้วไม่กลัวหรอกอืมยิงแม่งระเบิดทีเนี้ยยิง อืมตายมึงตายหมดอะตายหมดละอืม มามึงจะมากี่อันก็มาอืมกูแดกกระสุนเงิน หุย อืออ้าวรถแม่งระเบิดได้ไงวะอือ อือตาย ตายแซมมึงให้ไวเลยนะแซมมึงนะ รู้สึกว่ากูวางระเบิดแป๊บเดียวนะทำไมมึงวางนานเนี่ยวะ ต้องค่อยๆยิงด้วยเนี่ยโอ้เดี๋ยวปืนแม่งโหลดเอาหมดยังยังอีกเหรอมึงยังอีกเหรอ มึงยังอีกเหรอมึงมาเป็นคันรถไหนวะแม่งไม่มีถังให้ยิงเหรอนั่นไงระเบิดแล้วมึงเอาแล้วมึง อืมวีนาศมึงพีนาศโอ้ยแม่งคอปเตอร์ก็มาคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ คอปเตอร์ไม้ไผ่ครับแอมได้มึงจะขับเหรอ โอเคมึงขับยังดีกว่ากูขับวะ เออกูยิงแทนนะโอ้กูยิงแล้วเนี่ยอืมคนแม่งหล่นมาจากเครื่องบินหล่นมาจากโอ้โหแม่ง กูว่ากูขับดีกว่านะอือ คิวได้บอกคิวเอาคิวเอาคิวก็คิวเอาเอาเอา เร็ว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 ออกจากปั๊มเลยมึงมึงจะพังหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยขับดีๆนะเว้ยขับดีๆ เอามึงขับยังไงของมึงเนี่ยขับทางนี้โอเค ยิงถังยิงถังยิงถังโอ้ยมึงเอาไม่ อ้าเหินฟ้า ยังไม่ต้องใช้สตันเลยเนี่ยอืม เออ อืมวินาศสันตโลแล้วเกินครับ แหมมันมาก เออ เออ ชัยชนะ ชัยชนะเป็นของเราเราทำได้เย้ นะฉะนั้นก็ไปคิวไปฆ่าหอยกันใน poker game ไปเล่นปอกเด้งโอเคไปเจอกันที่ ฐานทัพที่เดิมที่ compound เยี่ยม เออ เออเอา มึงขับหนีกูเลยให้กูไปด้วยก็ไม่ได้ไม่เงย Black Gold ทองดำ Reach to the Hoyt compound หอยหอย compound นี่เลยแล้วกันไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ ไม่ต้องตรงต้องเตรียมตัว มีตู้อ่าถ้ามีตู้งั้นเราก็ต้องเตรียมครับ กระสุนนี่ โอเค quick sell ก่อนสองร้อย สองร้อยสิบเจ็ด ammo เอ่อเอ้ยเดี๋ยว เราเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน launcher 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 เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ special ดิ launcher ดิ เออเราไม่เอา อาร์ พี จี ครับ อาร์ พี จี มันเถื่อนเกินไปเอาอีกที่ก็พอ เอา grenade launcher เอ้ยกระสุนดิกระสุน เตรียมไม่พร้อมครับ อ่าเราต้องเอาทุกอย่างไปใส่ปากหอย กูไดียิงหอยให้กระจายทีเนี้ย ตอนนี้กูอยู่ใน compound เลยนี่หว่าปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ออกทางไหนวะเหมือนจะไม่เคยมาแถวนี้ครับ โอเค skill point หนึ่งช่างมัน ช่างมันไม่ได้ นะครับเราต้องใส่เต็มที่ครับอย่าลืมเอ้าทำไมมีสองวะ สอง point soft landing หรือว่าจะเอา soft landing ดีวะ เอ่อ soft อันนี้ไม่ได้ อันนี้แล้วกัน ตกจากที่สูงจะได้ ลดอาการนิ้วหักลงมาหน่อย เออ ให้สไลด์เลย เดี๋ยวมึง กูจะพังมึงให้หมดเลย ที่แห่งเนี้ย ที่แห่งนี้ยังมีดวงดาว เจอจ้า มึงซ่อมรถไป มึงซ่อมรถไป
Lost their psychotic leader.
นะ อาจจะเป็นการซ่อมครั้งสุดท้ายของมึงแล้วก็ได้ ว่าไงแซม จะว่าไปมึงนี่สักเยอะกว่ากูอีกนะเนี่ย
Okay, my friend.
โอเคเพื่อนยาก
Are you ready to do this?
พร้อมหรือยังที่จะทำอะ ฮะ
Or do you need more time?
หรือว่าต้องการเวลามากกว่านี้
Because once we start this,
เพราะว่า ถ้าเราเริ่มแล้วเนี่ย
there's no going back.
เราจะหันหลังกลับไม่ได้แล้วนะ โอ้ยมึงพูดปลุกใจเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีการหันหลังกลับ Access to Island ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน ไป